เป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าแปลกแล้วก็ ประหลาดมากๆ ซึ่งจะเป็นการกระทืบเท้าลงไปในดินนะคะ ที่ทำให้หนอนขึ้นมา การแข่งขันวิ่งด้วยถังไม้ ดูไม่เหมือนที่จะเป็นกีฬาใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อธัญเรศค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องของกีฬา แต่กีฬาในวันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าเป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าแปลกแล้วก็ ประหลาดมากๆ ซึ่งแน่นอนว่ากีฬาที่จะพูดในวันนี้มันคงไม่ใช่กีฬาแบบวอลเลย์บอล ฟุตบอล บาสเกตบอลทั่วไปแน่นอน เพราะเป็นกีฬาที่เรียกว่าชื่อก็แปลกแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าใหม่ๆ ซึ่งจะมีอะไรบ้างวันนี้จะพาไปดู เพราะว่าวันนี้เราคัดมาให้ทั้งหมด สิบ กีฬาที่เรียกได้ว่าแปลกแล้วก็ประหลาดมาก จะมีอะไรบ้าง มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย กีฬาที่หนึ่ง การแข่งขันอุ้มภรรยา กีฬานี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกีฬาที่โรแมนติก แล้วก็มีความตลกไปพร้อมๆกันเลย คือกีฬานี้เนี่ยการแข่งขันอุ้มภรรยาเนี่ยเป็นกีฬาของประเทศฟินแลนด์ค่ะ ซึ่งกฎของการแข่งขันกีฬาเนี่ยก็ง่ายๆเลย ก็คือผู้ชายเนี่ยจะต้องอุ้มภรรยานะคะ หรือว่าคู่ของตัวเองเนี่ยวิ่งไปตามเส้นชัยค่ะ ซึ่งภายในเส้นชัยเนี่ย ตามทางเนี่ยก็จะมีอุปสรรคต่างๆใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการ น้ำลุยน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีทรายด้วย ซึ่งใครที่เข้าเส้นชัยได้ก่อนเนี่ยคู่ไหนที่เข้าได้ก่อนเนาะก็จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะไป ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีรางวัล และรางวัลเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าจะได้เป็นถ้วยรางวัลเนาะ แล้วก็ นอกจากถ้วยรางวัลแล้วเนี่ยสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือจะได้เป็นเบียร์ค่ะ ซึ่งเบียร์เนี่ย จะได้เท่ากับน้ำหนักของภรรยาเลย ถือว่ากีฬาเนี้ยเป็นความท้าทายทั้งเรื่องของพละกำลังแล้วก็ความรักเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นความโรแมนติก แล้วก็สนุก ตลกขบขันไปพร้อมๆกัน <laughs> กีฬาที่สอง มวยใต้น้ำ กีฬานี้นะคะ มวยใต้น้ำ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นในหนังตลกหลายๆเรื่องหรือบางเรื่องก็ได้ เพราะว่ามวยใต้น้ำนะคะ เป็นกีฬาที่จัดขึ้นในสระว่ายน้ำเลย ซึ่งผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากดำน้ำนะคะ แล้วก็ลงกันไปชกกันใต้น้ำเลย โดยกติกาการชกนะคะ ก็คือจะชกกันเป็นยกๆเลยเหมือนมวยปกติเลยเนาะ ซึ่งเราก็จะผุดขึ้นมาหายใจกันเป็นระยะระยะนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะหายใจไม่ออก เดี๋ยวจะ ไปก่อนนะคะ แล้วก็กติการายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรายการเนาะ ซึ่งก็จะมีกฎระเบียบแตกต่างกันไป และแน่นอนว่ากีฬานี้การชกในครั้งนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้เน้นความรุนแรงอยู่แล้ว เพราะว่าจะเน้นไปที่ความสนุกแล้วก็ความตลกมากกว่าค่ะ ซึ่งเป็นกีฬาที่ ก็ถือว่าได้ใช้แรงอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ใต้น้ำใช่ไหมคะ มันเหมือนมีแรงดันเนาะ มันเคลื่อนไหวได้ยากลำบาก ยิ่งการมาชกเนี่ยเรียกได้ว่า เอ่อจะต้องท้าทายนิดนึง อาจจะต้องแข็งแรงนิดนึง ถือว่าเป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็ตลกไปพร้อมๆกันค่ะ กีฬาที่สาม ชิงแชมป์ค้นหาหนอน ฟังชื่อเนี่ยดูอาจจะดูแปลกแล้วก็งงว่ามันคือกีฬาอะไร แล้วก็ดูไม่เหมือนที่จะเป็นกีฬาใช่ไหมคะ ซึ่งกีฬานี้นะคะเป็นกีฬาที่จัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันนะคะจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็จะแข่งกันนะคะ พยายามทำให้หนอนที่อยู่ในดินใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดินให้ได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนดค่ะ และแน่นอนว่าวิธีการที่จะทำให้หนอนขึ้นมาเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการกระทืบเท้า ซึ่งจะเป็นการกระทืบเท้าลงไปในดินนะคะ ที่ทำให้หนอนขึ้นมา แล้วก็อาจจะเป็นการเคาะไม้ค่ะ ใช้เสียงเนาะทำให้หนอนขึ้นมา และอีกวิธีหนึ่งก็เป็นวิธีที่อาจจะคุ้นๆนิดหนึ่งก็คือการเล่นดนตรีหรือว่าใช้ดนตรีนะคะทำให้หนอนขึ้นมา มันอาจจะฟังดูคุ้นๆเหมือนอ่าการที่เราใช้ดนตรีหรือว่าเป่าอะไรอะเป่าขลุ่ยอะไรเป่าแตรอะไรที่เรียกงูอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าค่อนข้างน่ารักเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากก็ถือว่าได้ความสนุกแล้วก็เฮฮากันไปค่ะ กีฬาที่สี่ชิงแชมป์ขว้างลูกเบสบอล มาถึงกีฬาที่เรียกได้ว่าใช้แรงแล้วก็พละกำลังที่เยอะสุดๆกันเลยดีกว่า กีฬาชิงแชมป์ขว้างลูกเบสบอลนะคะ ถูกจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่การขว้างแบบธรรมดาแน่นอน แต่จะเป็นการขว้างลูกเบสบอลนะคะ ให้ไปได้เร็วที่สุดค่ะ โดยนักขว้างนะคะก็จะใช้เทคนิคได้หลากหลายเลยว่าใครมีเทคนิคแบบไหนที่จะทำให้ลูกเบสบอลเนี่ยไปได้เร็วที่สุดค่ะ และแน่นอนว่ากีฬานี้เนี่ยจะค่อนข้างใช้แรงเยอะมากๆ ใช้พละกำลังที่เรามีเนี่ยมากที่สุดเลย เพราะว่าพยายามที่จะขว้างลูกเบสบอลไปข้างหน้าเนี่ยให้เร็วที่สุดค่ะ ใครที่ขว้างได้เร็วที่สุดนะคะ ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลย กีฬาที่ห้า การแข่งขันขว้างท่อนซุง มาถึงกีฬาที่เรียกได้ว่าเป็นกีฬาของคนที่โตๆแล้วก็มีพละกำลังกันมากดีกว่า กีฬานี้นะคะ เป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้พละกำลังที่สูงมากๆค่ะ ซึ่งการแข่งขันขว้างท่อนซุงนะคะ เป็นกีฬาที่เกิดขึ้นที่ประเทศสกอตแลนด์ค่ะ โดยกีฬานี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของงาน Highland Game นะคะ โดยที่นักกีฬานะคะจะต้องยกท่อนซุงที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ขว้างนะคะ ให้ปลายของท่อนซุงเนี่ยไปอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ โดยกีฬานี้นะคะเรียกได้ว่าใช้พละกำลังที่สูงมากๆ แล้วก็ต้องมีเทคนิคนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ท่อนซุงเนี่ยไปได้ไกลไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ต้องมีความสมดุลของร่างกายเนาะ เพราะว่าท่อนซุงเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆ การที่จะขว้างไปข้างหน้าเนี่ยจะต้องมีสมดุลที่ดีมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่ากีฬานี้เนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ กีฬาที่หก การแข่งวิ่งด้วยรองเท้าแตะไม้ ซึ่งกีฬานี้นะคะมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ โดยกีฬานี้นะคะจะมีกติกาก็คือใส่รองเท้าไม้นะคะ และวิ่งไปบนพื้นหญ้าค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ารองเท้าไม้เนี่ยจะต้องมีความหนักแล้วก็แข็งมากๆ ทำให้เวลาในการวิ่งเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่ากีฬานี้เนี่ยไม่ได้ใช้ความเร็วไม่ได้วัดกันที่ความเร็วแน่นอน เพราะว่ากีฬานี้เนี่ยเน้นความสมดุล เน้นความแข็งแกร่งของร่างกายและน่องของเราค่ะ กีฬาที่เจ็ด การแข่งขันเป่าลูกโป่ง บอกเลยว่ากีฬานี้อาจจะฟังดูเหมือนง่าย กีฬาน่ารักน่ารัก กีฬาชิวๆ แต่บอกเลยค่ะว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด จริงๆแล้วกีฬานี้นะคะ ก็จัดขึ้นในหลายๆประเทศเลยเนาะ ซึ่งแน่นอนว่ากีฬานี้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องเป่าลูกโป่งให้ได้ใหญ่ที่สุดค่ะ ภายในเวลาที่กำหนด แต่มีข้อแม้นะคะว่าห้ามใช้มือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ลูกโป่งใหญ่ที่สุด แน่นอนว่ากีฬานี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าต้องใช้พละกำลังของปอดแล้วก็แก้มโหนกต่างๆเนี่ยสูงมากๆ เพราะเอาจริงๆเวลาที่เราเป่าลูกโป่งใช่ไหมคะ มันค่อนข้างที่จะเป่ายากมาก เวลาอ่าเราอาจจะมีเครื่องใช้เป่าเนาะ มันจะทำให้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเป่าด้วยปากเปล่าเนี่ย มันค่อนข้าง มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ แน่นอนว่ากีฬานี้ไม่ง่ายเลยค่ะ กีฬาที่แปด การแข่งขันพุ่งหอก กีฬานี้ฟังดูอาจจะเหมือนกีฬาทั่วไปหรือเปล่า ซึ่งมีการจัดในโอลิมปิกหรือว่าในรายการต่างๆทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยในรายการนี้มันไม่ธรรมดาค่ะ เพราะจะมีกติกาที่แตกต่างกันไป โดยกีฬานี้นะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ โดยผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องพุ่งหอกนะคะ ไปให้ได้ไกลที่สุดเลยค่ะ แต่ที่แปลกคือหอกบางประเภทเนี่ยจะใช้หอกเนี่ยที่ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ ซึ่ง ทำมาจากไม้ไผ่เนี่ยทำให้หอกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมาก และแน่นอนว่าการขว้างเนี่ยก็จะไม่ง่ายอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าต้องใช้พละกำลังของแขน พละกำลังของร่างกายของเราเนี่ย มากเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีเทคนิคที่แตกต่างกันค่ะ และแน่นอนว่าจะต้องมีเทคนิคที่สูงกว่าการพุ่งหอกในโอลิมปิกเลยทีเดียว กีฬาที่เก้า การแข่งขันวิ่งด้วยถังไม้ เอ๊ะ ฟังดูชื่อแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแปลกใช่ไหมคะว่าวิ่งด้วยถังไม้ <laughs> คืออะไร ถือไม้แล้ววิ่งหรอหรือยังไง โดยผู้เข้าแข่งขันนะคะ จะต้องวิ่งไปในตามทางที่กำหนดค่ะ และแน่นอนว่าจะต้องถือถังไม้ขนาดใหญ่ ไปด้วย โห คือมันยากมากนะ เพราะว่าถังถังไม้ใช่ไหมคะ มีขนาดใหญ่แล้วเราต้องถือมันแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะ โห กล้ามแขนเนี่ยจะต้องไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังกล้ามนะคะ ของทั้งแขนแล้วก็ขาเลย รวมถึงยังต้องใช้สมดุลของร่างกายอีกด้วย สุดยอดจริงๆค่ะ กีฬาที่สิบ การแข่งขันกินข้าวโพดคั่ว <laughs> เอาจริงๆชื่อนี้ก็อาจจะดูงงๆนิดหน่อย แค่กินข้าวโพดคั่วหรอ มันดูง่ายหรือเปล่า เหมือนแข่งกินไหม แข่งกินหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ธรรมดานะคะ กีฬานี้นะคะ เป็นกีฬาที่เรียกได้ว่านิยมจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆเลยเนาะ โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องกินข้าวโพดคั่วให้หมดในปริมาณที่กำหนดให้เร็วที่สุด ใครที่กินหมดก่อนก็ชนะไปเลย เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่อิ่มแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกัน แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ของที่กินเนี่ยคือข้าวโพดคั่ว แล้วเราต้องกินในระยะเวลาที่เร็วด้วย มันไม่ได้อร่อยนะ คือการที่ต้องกินเร็วมันเหมือนทรมานนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สนุกด้วยแล้วก็อาจจะทรมานตัวเองด้วยนิดนึง <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างคะ สิบ กีฬาที่เราได้นำเสนอไป เรียกได้ว่า แปลกใหม่มาก บางกีฬาเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้รู้ลึกมากนะคะ ส่วนบางกีฬาเนี่ยเราไม่เคยได้ยินเลยค่ะ เรียกได้ว่ามันแปลกแล้วก็ประหลาดมากๆนะคะ กีฬาบางกีฬาเนี่ยก็จะใช้ทั้งพละกำลังเนาะ บางกีฬาอาจจะใช้เทคนิคใช้สมองความสามารถเนาะ บางกีฬาเนี่ยอาจจะต้องใช้การกินอย่างเช่นกีฬาสุดท้ายเนาะ แล้วทุกคนเนี่ยเคยได้ยินกีฬาต่างๆที่เราพูดไปเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ แล้วมีความรู้สึกที่อยากจะลองเล่นกีฬาบ้างไหม รู้สึกว่ามันแปลก บางทีคนเราก็ชอบทำอะไรแปลกๆใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็สนุกด้วย มันท้าทาย มัน adventure อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรา แน่นอนว่า สิบ กีฬานี้เนี่ยเป็นกีฬาที่แปลกใหม่ แล้วก็ประหลาดมากๆ ใครที่อยากลองไปเล่นเนี่ย ก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะ สนุกสนุกขำๆค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รอชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย